สวัสดีครับ สวัสดีนานักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับเป็นรอก แอร์เกียร์การีน่านะครับเบอร์ 2000 นะฮะ จับคู่กับคันแอร์เกียร์ไทเทเนียม XT weight 8-17 นะครับแล้วก็สาย PE1 แอร์เกียร์นะครับสาย PE1 แอร์เกียร์นะครับตัวนี้นะครับถ้า ใส่นะครับเต็มรอกเลยนะผมว่าน่าจะได้อยู่ประมาณ เกือบ100 เมตรนะครับ น่าจะได้อยู่นะฮะเพราะว่าเนี้ย ผมใส่ ไปน่าจะอยู่ประมาณ 80 เมตรนะครับที่ใส่แล้วก็ ใส่ไอ สาย PE รองพื้นไปด้วยนะครับสาย PE เบอร์ใหญ่นะครับเพราะว่า สาย PE 1ของแอร์เกียร์นะครับผม มีไม่เต็มม้วนนะครับก็เหมือนว่า ใช้กับรอกตัวเก่าแล้ว มัน ขาดไปบ้างอะไรบ้างครับก็เลย สั้นลงนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการทำระยะของเขานะครับ จะตีได้ดีขนาดไหนนะครับอันนี้นะครับสปูล เป็นสปูลตื้นนะฮะแต่ว่าสายนะครับไม่เต็มรอกนะฮะ นี่ครับ สายไม่เต็มสปูลนะฮะ ส่วนเหยื่อนะครับ จะเป็นเหยื่อกระดี่นะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ18 กรัมน่าจะได้นะฮะ เดี๋ยวมาลองดูการทำระยะกันนะครับ กระสูบขึ้นพอดีเลยตรงนั้นตีไปปั๊บ อันนี้ก็ เกือบหมดสายนะครับเดี๋ยวมานับกันเลย หมดสาย PE 1นะครับเพราะว่านี่ก็ นี่ฮะ ถึง100 ต่อแล้วนะครับ นับเลยครับ10 เมตรเข้ามานะฮะ20 เมตรเข้ามานะครับ30 เมตรนะครับกำลังเข้ามานะฮะ40 เมตรนะครับ50 เมตรนะครับ60 เมตรโดยประมาณนะฮะ60 เมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็เหลือสาย PE นะครับเป็นสาย PE ม้วนใหญ่นะฮะ อยู่ในรอกอีก น่าจะประมาณ30 เมตรน่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะฮะ นี่ครับ นี้ เหลือนะครับ PE สีฟ้านะฮะ อยู่ ในม้วนนะครับอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ถึงรอยต่อแล้วนะฮะ เป็นรอยต่อของ สาย PE ม้วนใหญ่นะครับ อันนี้สีฟ้าเราไม่นับนะครับ เรามานับอยู่สีม่วงเลยนะฮะ10 เมตรเข้ามานะครับ กระดี่18 กรัมนะฮะ20 เมตรกำลังเข้ามานะฮะ30 เมตรนะครับเข้ามาแล้วฮะ40 เมตรกำลังเข้ามาครับ50 เมตรเข้ามาครับ60 เมตรเข้ามาครับ โดยประมาณนะครับก็ตีได้ประมาณ60 เมตรนะครับสำหรับสาย PE 1นะฮะส่วนสาย PE นะครับ 0.8 อะไรพวกนี้ก็น่าจะตีได้ไกลกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะฮะ อันนี้ ตีรอบนี้นะครับสายต่อออกเลยนะครับ อันนี้เป็นสาย PE 2นะครับ สาย PE 2ที่เอามาลองนะฮะ น่าจะอยู่ประมาณ30 เมตรนะครับ แต่ถ้าเป็น PE 1นี่ผมว่าน่าจะได้อยู่ครับ100 เมตรนะฮะ ผมก็ยังไม่เคยลองใส่เต็มนะครับแต่ว่า สาย PE ม้วนใหญ่นะครับ PE 2ที่ผมมัดไว้นะฮะ จะอยู่ประมาณ30 เมตรน่าจะได้ครับ หมด ของชุดสาย PE 1นะครับก็อยู่ประมาณ60 เมตรเลยครับ60 เมตรกว่าๆด้วยซ้ำ ลองตีอีกรอบแล้วกันนะ กระดี่18 กรัมนะครับ นี่ครับ หมดพอดีฮะ หมดสาย PE 1นะครับ อันนี้ถึง100ต่อแล้วนะ นี่ฮะ สาย PE 1ก็ อยู่ประมาณ60 เมตรนะครับในม้วนแล้วก็อยู่ในนี้อีกครับ ประมาณ30 เมตรนะครับเป็นสาย PE 2นะฮะ ผมเอาลองไว้นะครับ ถ้านานะใช้ก็ไม่ต้องลองก็ได้ครับเพราะว่า ของผมสาย PE 1มันขาดไปเยอะฮะ ใช้งานก็มีติดบ้างติดตอนะครับ ตีก็ดีนะฮะไปตีปลาเขาเรียกปลา เนื้อดีนะครับปลาแดงนะฮะ ติดนะครับเพราะว่าต้องเจอกระดี่แบบ ลาดมากับพื้นเลยครับ แม่น้ำฮะ โอ้เสียสายไปเยอะครับ ติดดึงขาดมัวตัวไปหมดนะฮะ นี่ครับ แล้วแต่ จังหวะที่เราตีนะครับ แต่60 เมตรนี่มีแน่นอนฮะการทำระยะ เสียงเบรกนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หวานเจี๊ยบแน่นอน เบื้องต้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับรอกแอร์เกียร์การีน่านะครับถ้านานาสนใจก็ ลองสอบถามนะครับร้านอุปกรณ์นะครับใกล้บ้านท่านได้เลยนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ